พี่โอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ถึงนานแล้วค่ะ
ระวังล้มนะคะ คุณหนูคนนี้จะไปเกาหลีค่ะ
อันนี้คือ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ พอดีเรากลับบ้านเกิดเราต้องสวยนิดนึง แต่สู้คนนี้ไม่ได้จริงๆ คนนี้จะเหมือนจะไปโกอินเตอร์ อะไรหรอ
มีคนอินด้วยเหรอคะพ่อยังพ่อไม่บอกใครเลยพ่อไม่บอก
ขอบคุณนะคะขอบคุณอยากไปเลยอ่ะ เมื่อวานกำลังนั่งเล่น MacBook อยู่พ่อโทรมาเนทเดี๋ยว phone in นะลูก ออกวิทยุเหรอพ่อ ไม่ใช่ออกเวที งงตอนแรกงง
ย้อนแสงอ่ะ
คนที่ในเวทีขอนแก่นไม่อยากไฮโซที่สุด
ได้ป่ะ
อันนี้มาอันนี้มา
เออเออ
ได้ไหมคะ
เอลี่มองกล้อง
เอลี่มองเอลี่
เอลี่มองกล้อง เสากระเป๋าบังน้องเนี่ย
ดูรูปนี่แบบ
อ่ะ
เรานี่เขา